ณ บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลแล้ว จักได้อัญเชิญบทอุทิศนาของเจ้าพระคุณ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปยุตตมหาเถระ ที่ได้เมตตารจนาขึ้นเพื่ออุทิศแด่ศาสตราจารย์กิตติคุณ ระวี ภาวิไล ขึ้นแสดง ณ ที่นี้ ขอเชิญนางสาวอาภา ภาวิไล ผู้เป็นหลานปู่ เป็นผู้อ่านบทอุทิศนานี้ ขอเชิญครับ
บทอุทิศนา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวี ภาวิไล เป็นผู้มีฉันทะในการดำเนินงาน ส่งเสริมการศึกษา และเผยแพร่ธรรมอย่างจริงจังตลอดเวลายาวนาน ดังที่ท่านได้ตั้งคณะระดมธรรมขึ้น เพื่อการศึกษาพระอภิธรรม และหลักธรรมสำคัญ โดยท่านเป็นผู้สอน และต่อมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เป็นผู้อำนวยการธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยได้ประกอบพิธีเปิดอาคารธรรมสถานในวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อาตมาภาพแม้จะอยู่ห่างไกล แต่ก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับท่านด้วยงานธรรมะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อท่านอาจารย์ระวี ในนามคณะระดมธรรม จะพิมพ์หนังสือพุทธธรรม เป็นเหตุให้อาตมาภาพใช้เวลา สาม ปีในการเขียนแทรกเพิ่มหนังสือนั้น จนกลายเป็นหนังสือเล่มใหญ่พิมพ์เสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จึงเป็นที่มาของพุทธธรรม ฉบับปรับขยายในปัจจุบัน อันถือว่าเป็นหนังสือธรรมที่สำเร็จด้วยการอาราธนาของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวี ภาวิไล ที่วัดยาน ขออภัยค่ะ ที่วัดยานเวศกวัน แม้ว่าอาตมาภาพจะได้ไปพักอาศัยเพื่อฟื้นสภาพปอดในชนบทแล้ว ต่อมานับแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ระวี ภาวิไล ได้จัดให้ธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งโครงการเบิกบานด้วยวิมุตติธรรม ในช่วงเข้าพรรษา โดยส่งเสริมและชักชวนพุทธบริษัทชาวจุฬาไปบำเพ็ญบุญ รักษาศีล ปฏิบัติพระธรรม ณ วัดญาณเวศกวันทุกวันเสาร์ ตลอด สาม เดือน ดังที่ยังจัดอยู่จนบัดนี้ วาระสำคัญแห่งงานพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ระวี ภาวิไล ในวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นโอกาสที่จะระลึกถึงคุณความดีของท่านผู้วายชน ผู้มีคุณูปการแก่งานพระพุทธศาสนาและสังคม อาตมภาพในนามวัดญาณเวศกวัน ขอปรารภโอกาสสำคัญนั้น อุทิศกุศลแด่ท่านผู้ล่วงลับด้วยธรรมทาน เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน โดยการพิมพ์หนังสือธรรมะสองเล่มคือ เล่มที่หนึ่ง บทนำสู่พุทธธรรม ชีวิตดีงาม สังคมดี ธรรมชาติเป็นรมณี ส่วนเล่มที่สอง วินัย เรื่องใหญ่กว่าที่คิด ขอบุญกิริยาแห่งธรรมทานนี้ จงอำนวยสุขสมบัติแก่ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ระวี ภาวิไล และอำนวยผลให้ธรรมแผ่ไพศาล เพื่อความไพบูลย์แห่งประโยชน์สุขของประชาชน ตลอดกาลยืนนาน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่ทุกท่านได้ฟังจบไปสักครู่นะครับ คือบทอุทิศนาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปยุตตมหาเถระ ที่รจนาขึ้นเพื่ออุทิศแด่ศาสตราจารย์กิตติคุณ ระวี ภาวิไลนะครับ ซึ่งถูกเชิญโดยนางสาวอาภา ภาวิไลผู้เป็นหลานปู่ และในลำดับต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์บุญรักษา สุนทรธรรม ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ขึ้นกล่าวแสดงความอาลัย ขอเรียนเชิญครับ
คำกล่าวสดุดีแด่ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรระวีภาวิไล ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรระวีภาวิไล เป็นปูชนียบุคคลทางด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศ เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้บุกเบิกวงการศึกษาวิจัยดาราศาสตร์ไทยตั้งแต่เริ่มแรก เป็นแบบอย่างที่ดีงามในความมุ่งมั่น และทุ่มเทในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ จนบรรลุเป้าหมาย เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการยกย่องนับถือในวงการดาราศาสตร์อย่างกว้างขวาง เป็นคนดีของสังคมที่ควรค่าแก่การยกย่องเป็นอย่างสูง หลายครั้งศิษย์ได้มีโอกาสได้พบกับอาจารย์และได้ฟังอาจารย์เล่าถึงความสนใจทางด้านดาราศาสตร์ในอดีต เมื่อครั้งได้บรรจุเป็นอาจารย์ตรีอยู่ที่แผนกฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ร้อยแปดสิบแปด ในช่วงเวลานั้นอาจารย์ได้เริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมด้านดาราศาสตร์ เนื่องจากอาจารย์มีความสนใจในการสร้างกล้องดูดาวและชอบดูดาวอยู่ก่อนแล้ว และเมื่อมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เกิดขึ้นในประเทศไทยหลายครั้ง อาจารย์ก็จะนำกล้องดูดาวไปตั้งในที่ต่างๆ เพื่อสังเกตปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์เหล่านั้น ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อาจารย์ได้รับทุนโคลัมโบไปศึกษาต่อณมหาวิทยาลัย แอดิเลด ประเทศออสเตรเลีย หลังจากอาจารย์สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทแล้ว ก็เริ่มกลับมาสอนวิชาดาราศาสตร์และพัฒนาดาราศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์มีโอกาสนำกล้องดูดาวแบบหักเหแสงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ นิ้วของแผนกฟิสิกส์ ใช้ในการสังเกตการทางดาราศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสังเกตการดาวหางหลายดวงที่ผ่านมาให้เห็นได้ในประเทศไทย ในช่วงเวลาดังกล่าว อาจารย์ได้มีโอกาสถวายงานตั้งกล้องดูดาว ให้แก่สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลเพื่อทอดพระเนตรดาวหาง ในระหว่างเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน อาจารย์เป็นผู้มีความสนใจในการสร้างกล้องดูดาวเป็นอย่างมาก พยายามแสวงหาประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้างกล้องดูดาวจากต่างประเทศ และลงมือสร้างกล้องดูดาวขึ้นเองหลายกล้อง เมื่อครั้งได้มีโอกาสไปอบรมด้านปรมาณูที่รัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดไปฝึกหัด ฝนกระจกกล้องดูดาวที่ท้องฟ้าจำลองแอดเลอร์ และได้ใช้กระจกที่ฝนเองขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกนิ้ว มาสร้างเป็นกล้องดูดาวแบบนิวโทเนียน และนำกลับมาใช้ที่เมืองไทย ต่อมาได้สร้างกล้องดูดาวแบบสะท้อนแสง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง นิ้ว ติดตั้งอยู่บนดาดฟ้าของอาคารแผนกฟิสิกส์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อใช้การในการเรียนการสอนของนิสิตแผนกฟิสิกส์ในช่วงนั้น เมื่ออาจารย์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกทางด้านดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย และกลับมาสอนที่แผนกฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว อาจารย์ได้สร้างหอดูดาวสุริยะเพื่อสังเกตดวงอาทิตย์และศึกษาโครงสร้างบรรยากาศของดวงอาทิตย์อย่างละเอียด มีคณาจารย์และนิสิตแผนกฟิสิกส์ใช้กล้องดูดาวสุริยะนี้ในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ ทำให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนและการวิจัยด้านดาราศาสตร์เป็นแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระราชโอรสและพระราชธิดาเสด็จจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อาจารย์ได้มีโอกาสตั้งกล้องดูดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง นิ้ว ให้ทอดพระเนตรดาวศุกร์ในเวลากลางวัน ที่หอดูดาวแผนกฟิสิกส์ด้วย ช่วงเวลาดังกล่าวจึงนับว่าเป็นช่วงที่ดาราศาสตร์ในประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนการสอนและการวิจัยด้านดาราศาสตร์ซึ่งอาจารย์เป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการบุกเบิกวงการดาราศาสตร์ให้เจริญรุดหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ศิษย์โชคดีที่ได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ ได้มีโอกาสได้ซึมซับกับสิ่งที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดทั้งความรู้วิธีคิดหลักปรัชญาในการทำงานและการดำเนินชีวิตรวมทั้งการปฏิบัติตนเพื่อสร้างคุณค่าให้แก่สังคม ศิษย์รู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างสูงทุกครั้งที่มีโอกาสบอกกับคนทั้งหลายว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ นับเป็นเกียรติของชีวิตที่มีอาจารย์เป็นแบบอย่างในการทำงาน ทุกครั้งที่ศิษย์ได้มีโอกาสได้ไปกราบเคารพเยี่ยมได้ไปทานข้าวกับอาจารย์ที่บ้าน และได้เล่าเรื่องของการพัฒนาดาราศาสตร์ของประเทศของเรา ศิษย์มักสังเกตเห็นรอยยิ้มที่แสดงความยินดีปรากฏบนใบหน้าของอาจารย์เสมอ สิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจอย่างสูงต่อศิษย์ ที่มุ่งมั่นสานต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์ที่จะพัฒนาดาราศาสตร์ของชาติให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป เมื่อครั้งที่อาจารย์ได้ให้เกียรติไปเยี่ยมหอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม้ว่าอาจารย์จะอายุมากแล้วและสุขภาพไม่ใคร่จะแข็งแรงนักอาจารย์ก็ยังอยากจะเดินขึ้นไป บน สี่ชั้น เพื่อขึ้นไปชื่นชมกล้องดูดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตร ของหอดูดาวแห่งชาติ อันเป็นกล้องดูดาวที่เป็นมีขนาดใหญ่มาตรฐานสากลที่สำคัญของชาติ ศิษย์รู้สึกดีใจและมีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสประคองอาจารย์ขึ้นไปชื่นชมกล้องดูดาวที่อาจารย์ใฝ่ฝันจะให้มีในประเทศไทยด้วยตัวเอง เราชื่นชมกับกล้องดูดาวกันอย่างมีความสุขในคืนวันนั้น ด้วยความรู้สึกอันยากที่จะบรรยายด้วยคำพูดใดๆได้ คงไม่มีคำพูดใดที่สามารถที่จะมาทดแทนความเสียใจ จากการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของอาจารย์ได้ แม้ตระหนักดีอยู่ตลอดเวลาว่าอาจารย์อาจจะอยู่กับเราต่อไปได้ไม่นานนัก เนื่องจากอาจารย์อายุมากแล้วและได้รับทราบและติดตามเรื่องความเจ็บป่วยของอาจารย์มาโดยตลอด ศิษย์ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างสูง ที่จากการจากไปของอาจารย์ผู้เป็นที่รักและเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างยิ่งของศิษย์ ศิษย์จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์ต่อไป ขอให้คุณความดีที่อาจารย์ได้กระทำมาตลอดชีวิต จงโปรดช่วยดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของอาจารย์สู่สุคติสัมปรายภพอันดีงามด้วยเถิดด้วยความเคารพสูงสุดจากศิษย์